เคยสงสัยกันไหมครับว่าถ้าหากเรามีทุนมากพอ และมีความต้องการที่จะสร้างสื่อโซเชียลมีเดียขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง และทำให้มันมีชื่อเสียงระดับโลก เป็นที่นิยมชมชอบ มีผู้คนเข้าใช้งาน หนึ่งร้อย ล้านคนนั้น เราจะต้องใช้เวลาสักกี่ปีกันแน่ ยกตัวอย่างอาทิเช่น สื่อโซเชียลมีเดียที่ทุกคนคงคุ้นเคยและรู้จักกันดี นั่นคือ Twitter ใช้ระยะเวลา ห้า ปี ห้า เดือน Facebook ใช้เวลา สี่ ปี หก เดือน Instagram ใช้เวลาสั้นหน่อยแค่ สอง ปี สี่ เดือน แต่เมื่อเวลาไม่นานที่ผ่านมานี้ มีแอปวิดีโอจากจีนที่ชื่อว่า Tiktok ใช้เวลาเพียงไม่ถึงปี ก็มียอดผู้ใช้งานครบ หนึ่งร้อย ล้านคน จนตอนนี้แอปดังกล่าว ได้กลายเป็นแหล่งธุรกิจมูลค่า สองจุดห้า ล้านล้านบาท ซึ่งจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจอีกบ้าง เราลองมารู้จักกับแอป Tiktok กันให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมกันดีกว่าครับ Tiktok เกิดจากไอเดียของวิศวกรซอฟต์แวร์ชาวจีน ที่มีชื่อว่าชางยิมหมิง ที่เขาต้องการจะมีบริษัทซอฟต์แวร์เป็นของตัวเอง และเมื่อในปี สองพันสิบสอง เขาตัดสินใจหาทีมงานและร่วมมือกันก่อตั้งบริษัทเล็กๆ ที่มีชื่อว่า ByteDance ขึ้นมาเพื่อสร้างแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนโดยเฉพาะ ในตอนแรกก็ได้ทำแอปอ่านข่าวออนไลน์ ที่จะใช้ เอ ไอ มาช่วยวิเคราะห์ว่าผู้อ่านอยากอ่านอะไร และก็แนะนำข่าวจากแหล่งต่างๆบนโลกออนไลน์ มาไว้ในแอปโดยที่พวกเขาไม่มีนักข่าวมาเขียนข่าวเองเลยแม้แต่คนเดียว โคตรฉลาด ผ่านไปไม่นานนะครับ พวกเขาก็เริ่มเล็งเห็นปัญหาที่เกิดขึ้น ว่ามันคงจะเกินเยียวยา และหากฝืนโชคชะตาต่อไป พวกเขาก็คงมีอันต้องเจ๊งเป็นแน่แท้ พวกเขาเลยแปลสภาพจากแอปอ่านข่าว มาเป็นแอปโซเชียลที่ทำให้ผู้ใช้งาน เข้ามาสร้างและแบ่งปันวิดีโอสั้นๆ ที่เต็มไปด้วยความสนุกสนาน แอปเปิดตัวและทำตลาดจากภายในประเทศจีนภายใต้ชื่อโดหยิน ในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบหก แม้ในตอนแรกผู้คนต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่มันคือแอปวิดีโอที่โคตรจะไร้สาระ ก็เพราะด้วยรูปแบบที่ต่างจาก YouTube ซึ่งสามารถผลิตเนื้อหาที่ยาวมากกว่า และมีรูปแบบแตกต่างกันในหลายหัวข้อ แต่ Tiktok กลับเป็นเพียงแอปวิดีโอสั้นๆ ลิปซิงค์ ใส่ฟิลเตอร์ หรือโชว์ทักษะร้องเต้น เล่นดนตรีเท่านั้น แต่ด้วยความเรียบง่ายและสนุกสนานดังกล่าว สามารถครองใจกลุ่มเด็กวัยรุ่น ในช่วงอายุ สิบสาม ถึง สิบห้า ปีได้เป็นอย่างดี จนกระทั่งผู้ยอดใช้งานทะยานขึ้นอย่างรวดเร็ว ภายในระยะเวลาไม่ถึงปี ก็มีคนใช้ครบ หนึ่งร้อย ล้านคน พร้อมกับยอดชมวิดีโอ รวมวันละ หนึ่งพัน ล้านครั้ง ซึ่งความสำเร็จของยิมหมิง เปรียบเสมือนว่าเป็นการตบหน้ากลุ่มคนที่เคยดูถูกพวกเขาไว้จนแทบจะมุดแผ่นดินหนีกันเลยทีเดียว หลังจากประสบความสำเร็จที่จีน ต่อมาในเดือนกันยายน ปี สองพันสิบเจ็ด พวกเขาก็ได้ผลักดันแอปสู่ตลาดโลก ภายใต้ชื่อว่า Tiktok ภายในช่วง สาม เดือนแรกของปี สองพันสิบแปด นั้น Tiktok ก็สามารถขึ้นแท่นแอปที่มียอดดาวน์โหลดสูงสุดในโลกด้วยยอด สี่สิบห้า ล้านครั้ง มากกว่าทั้ง YouTube Instagram และ Facebook ที่ได้รับความนิยมในขณะนั้น ต่อมาก็กลายเป็นแอปฟรี ที่ได้รับความนิยมสูงสุดในหลายประเทศเอเชีย ทั้งญี่ปุ่น เวียดนาม กัมพูชา และนั่นก็รวมถึงประเทศพี่ไทยเราด้วยนะครับ เมื่อ TikTok มีการเติบโตที่สูงมากในช่วงปลายปี สองพันสิบแปด บริษัท SoftBank เป็นบริษัทลงทุนชื่อดังของญี่ปุ่น ได้มองเห็นความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดของสื่อโซเชียลนี้ เขาจึงได้ร่วมลงทุนเป็นเงินเกือบ หนึ่งแสน ล้านบาท หากคิดจากมูลค่าหุ้นที่ยักษ์ใหญ่แห่งญี่ปุ่นได้รับไปนั้น จะทำให้มูลค่ากิจการของ ByteDance นั้นสูงถึง สองจุดห้า ล้านล้านบาท ผลักดันให้พวกเขากลายเป็นสตาร์ทอัพที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกตอนนั้นไปในทันที ที่สำคัญนะครับ พวกเขาไม่ได้โตเฉพาะมูลค่า แต่เมื่อมองไปยังรายได้ก็ยังเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดด ซึ่งในปี สองพันสิบเจ็ด พวกเขามีรายได้ประมาณ แปดหมื่น ล้านบาท ต่อมาปี สองพันสิบแปด รายได้เพิ่มเป็น สองแสนสี่หมื่น ล้านบาท และปี สองพันสิบเก้า เพียงครึ่งปีแรกก็ทำรายได้อย่างถล่มทลายไปถึง สองแสนสองหมื่น ล้านบาท เกือบเท่าของปีก่อนหน้าทั้งปีกันเลยทีเดียว ปิดท้ายด้วยเรื่องราวและสถิติที่น่าสนใจของ TikTok ปัจจุบัน TikTok มีผู้ใช้งานเฉลี่ยวันละ แปดร้อย ล้านคน เป็นรองก็แค่พี่ใหญ่อย่าง Facebook ที่เข้ามาตีตลาดก่อน ซึ่งตัวเลขและผู้ใช้รายวันอยู่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านคน แม้จะได้รับความนิยมไปทั่วโลก มียอดชาวจีนใช้งาน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านคน ชาวอเมริกันใช้งาน หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านคน และประเทศที่ TikTok ได้รับความนิยมสูงสุดก็คือ อินเดีย ด้วยยอดคนเข้าใช้งานสูงถึง สี่ร้อยหกสิบ ล้านคน จากที่ตอนแรก TikTok ได้รับความนิยมเฉพาะกลุ่มวัยรุ่น อายุเฉลี่ย สิบสามถึงสิบห้า ปี ซึ่งถูกมองว่าเป็นกลุ่มที่ไม่มีความสามารถขายโฆษณาและสร้างมูลค่าได้มากนัก เวลาผ่านไปไม่นาน TikTok ก็ได้เดินทางมาและพิสูจน์ตนเอง กลายเป็นแอปที่ได้รับความนิยมในกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่มีอายุ สิบหกถึงยี่สิบสี่ ปี คิดเป็นสัดส่วนถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้ใช้งานทั้งหมด ซึ่งสวนทางตรงกันข้ามกับแอปพี่ใหญ่อย่าง Facebook ที่มีสถิติว่าผู้ใช้งานสูงอายุเพิ่มขึ้น ขณะที่วัยรุ่นใช้งานโซเชียลดังกล่าวน้อยลง ในแต่ละวันจะมีคนดูวิดีโอบน TikTok ประมาณ หนึ่งพัน ล้านวิว ซึ่งเป็นรองก็แค่ YouTube ที่มียอดสูงถึง ห้าพัน ล้านวิวต่อวัน มูลค่าของแอปพลิเคชันล่าสุดที่ถูกประเมินไว้ก็คือ สองจุดห้า ล้านล้านบาท ของบริษัท ByteDance นั่นคือตอนที่ SoftBank เข้าลงทุนเมื่อปลายปี สองพันสิบแปด และผ่านมานานนับปีแล้ว ที่ TikTok เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ตอนแรก ByteDance มีแผนจะนำบริษัทเข้าตลาดหุ้นในปีนี้ แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังแพร่ระบาด ตอนนี้พวกเขาจึงยังกำหนดวันเข้าซื้อขายที่แน่นอนไม่ได้ แต่ท่ามกลางวิกฤตของธุรกิจอื่นๆ เราได้เห็นธุรกิจอย่าง Amazon Microsoft หรือ Netflix ที่ไม่ได้รับผลกระทบมากนัก ราคาหุ้นบริษัทเหล่านั้นก็พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง ซึ่งถือว่านี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจเมื่อ ByteDance เข้าซื้อขายในตลาดหุ้น ถึงเวลานั้นเราก็จะได้ทราบมูลค่ากิจการที่แท้ทรูของบริษัท ว่านักลงทุนจะให้ TikTok สินค้าหลักของพวกเขานั้นมีมูลค่าเท่าไหร่กันแน่ สำหรับใครที่ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คลิปนี้กันด้วยนะครับ